สวัสดีครับพี่น้อง เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง ให้กับพ่อใหญ่กานต์เด้อครับ
สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันอีกเช่นเคยครับผมพ่อใหญ่กานต์ Channal มื้อนี้พ่อใหญ่กานต์พามาปลูกมันพี่น้องไผเสียบมันมาเด้อ <laughs> ไผเสียบมันไผเอามันก็มาเด้อพี่น้องเด้อเสียบมันเสียบมันครับผม ปลูกมันพ่อใหญ่กานต์สิมาบอกเคล็ดลับให้เบิ่งพี่น้อง ปลูกจังใดเฮ็ดจังใด หัวมันสิใหญ่หัวมันสิยาว ปลูกมันจังใด ให้มันคุ้มราคาทุน พ่อใหญ่กานต์นี่ ปลูกมันบ่เคยหลุบจักเทียบ่เคยขาดทุนจักเทียพี่น้อง เต็มที่ก็ได้กำไรอยู่หมื่นสองหมื่นแต่ว่าปีกายนี่พ่อใหญ่กานต์บ่ได้หลายได้ปีที่ผ่านมาเนี่ยเพราะว่าพ่อใหญ่กานต์ค่าเวียกหลายหลายพี่น้องพ่อใหญ่กานต์บ่ได้ใส่ปุ๋ยมันแต่ถึงกระนั้นมันก็คุ้มทุนมันก็ได้กำไรพี่น้องไปเบิ่งคลิปย้อนหลังพ่อใหญ่กานต์เก่าๆได้หัวเนี่ยหัวมันนี่บักใหญ่นึงพี่น้อง หัวมันพ่อใหญ่กานต์บ่ได้ใส่ปุ๋ยคือหัวใหญ่ พ่อใหญ่กานต์ปลูกพันธุ์อีหยัง พ่อใหญ่กานต์ปลูกพันธุ์พันธุ์แรกมันมีอยู่สองสายพันธุ์พี่น้องที่พ่อใหญ่กานต์ปลูกหนึ่ง ห้วยบงหรือว่าอีเขียวกะเลียงนี่ล่ะพี่น้อง อ่าอีเขียวกะเลียงอย่างที่สองก็อีแดงหรือก้านแดงหรือว่าระยองพี่น้อง อ่าอีแดงหรือก้านแดงนี่พี่น้อง มันมีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่ อ่าคนเฮ็ดมันนี่ก็สิพึ่งหูอยู่เนาะ อ่าสำหรับมือใหม่พี่น้องสำหรับมือใหม่เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งลำมันเดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์โชว์ให้เบิ่งนี่ลำมันพ่อใหญ่กานต์เห็นบ่ ลำมันที่พ่อใหญ่กานต์จะเอามาปลูกเนาะครับเนาะนี่ให้มันได้แบบนี้พี่น้องเห็นบ่ อันนี้พ่อใหญ่กานต์คอนไว้ใส่กระสอบปุ๋ย อ่ามักไว้แช่น้ำยาเร่งรากพร้อมเด้พี่น้องนี่รากยังบ่ทันออกเนาะครับเนาะเบิ่งถ้ารากออกเด้บ่เข้าท่าเด้ ถ้ารากออกมันเวลาเราไปปลูกมัน มันรากมันสิหักพี่น้องแต่ว่าก็บ่เป็นหยังพี่น้องแต่ว่าถ้าดินซุ่มนี่โอเคเลยถ้าถ้าหากออกต้องให้ดินซุ่มเด้อถ้าดินแห้งๆแข็งๆนี่บ่ถ้าหักเบิดอ่ะอ่ารากมันจะลั่งต้นมันมันจะลั่งเนาะครับนะ อ่าถ้าแต่ว่าถ้าดินมันซุ่มๆนี่ปลูกโลด อ่าโอเคเลยหากเดินต่อได้พี่น้อง นี่เบิ่งตาพ่อใหญ่กานต์เนี่ยตามันพ่อใหญ่กานต์บ่แม่นตาพ่อใหญ่กานต์เนี่ยตามันเด้อครับเด้อเนี่ยตามันพ่อใหญ่กานต์เนี่ยบ่ พ่อใหญ่กานต์แซ่น้ำยาน้ำยาเร่งรากก่อนเด้อสูตรน้ำยาเร่งรากพ่อใหญ่กานต์ก็เฮ็ดคลิปไว้ให้เบิ่งล่ะครับเฮ็ดไว้เบิดล่ะคลิปเนาะเล็กๆน้อยๆแต่ว่าปีนี้พ่อใหญ่กานต์จะพามาตรวจสภาพเบิ่ง อ่าลำมันพี่น้องอันนี้มันสมบูรณ์พี่น้องเนี่ยเพิ่นเอิ้นว่ามันสมบูรณ์เนาะมันแตกเบิ่งติล่ะมันแตกมันแตกตาออกมา เห็นบ่อันนี้มันมันมันแตกไป นี่มันแตกตาออกมาพี่น้องมันแตกตาออกมามันก็โอเคเด้ มันก็สมบูรณ์มันก็สมบูรณ์เนาะพี่น้องเนาะ อ่าทุกเงาเลยอันนี้แกแกมันก็ยังออกนี่พี่น้องเห็นบ่ อ่าไผว่าแบบนี้ส่วนมากคนสิบ่ค่อยเอาเด้ แต่ว่าพยาการว่ามันแห้งดีเพราะว่าหยังเพราะว่า ลำมันแห้งแก่พี่น้องถ้ามันแก่มันครบปีมันพี่น้อง ถ้ามันแก่ๆแบบนี้ถ้ามันติดแล้วมันบ่ตายเลยเด้บ่มีตายจักต้นพี่น้องแบบนี้เนาะครับเนาะมันจะบ่มีตายเลยดีกว่าปลายมันปลายมันนี่ โอกาสรอดเนี่ยแบบนี้พี่น้องนี่อันนี้ปลายมันเนี่ยอันนี้ท่อนปลายนะมันจะแตกมันจะแตกยอดไวๆพี่น้องแตกยอดไว แตกยอดไวแต่ว่า ยามแล้งมา ยอดกิ่งปลายยอดท่อนปลายนี่อาจจะมีปัญหาพี่น้องฝนตกหลายตาย หลากเน่า มันแกะมัน แห้งแล้ง หากตายพี่น้องหากแห้งปลายแห้งนี่มันมีปัญหาพี่น้องแต่ถ้าเรามันท่อนท่อนท่อนกลางๆอันนี้ท่อนกลางๆ ท่อนกลางๆก็โอเคสมบูรณ์พี่น้อง อ่าเวลาเฮาเสียบมันเด้พี่น้องระมัดระวังอย่าให้มันหลุดเด้นี่ เพราะว่าอันนี้มันจะหนึ่ง คนเสียบมันมือใหม่นี่ก็สิฮู้เลยอันไหนเอาลงเอาลงดินอันไหนเอาขึ้นปลายเนาะครับเนาะ นี่ครับเอาทางเงามันทางเงามันก็คือทางทางแบบนี้ก็คือทางทางปลายมันเอาขึ้นฟ้า อันนี้เอาลงดินพี่น้องอันนี้เอาลงดินนี่ตามันอยู่เทิงๆเอาตามันขึ้นเทิงๆเนาะครับเนาะ อ่าอย่างที่สอง อ่ากรณีที่ เฮาเสียบพี่น้องให้ระมัดระวังอย่าให้อย่าให้อย่าให้มันหลุดเนี่ยเนี่ยตัวนี้ตัวนี้เห็นบ่เนี่ย ระวังเด้ ต้องระมัดระวังพี่น้องถ้าเขาจ้างคนนี่สุบุสุบรรณมานี่เขาเฮ็ดให้มันแล้วๆซื่อๆแต่ว่าบ่ค่อยระมัดระวังพี่น้องเฮ็ดให้ตานี่มันหลุดพี่น้องพอมันหลุดเรากลัวมันสิใหญ่ออกมากกว่ามันจะออกมาอีกดนเด้พี่น้องที่นี่อ่ามันจะดนเพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังนี่เวลาเอาเสียบลงก็เสียบลงเสียบลงลึกบ่ ประมาณนี้พี่น้อง สามถึงสี่ นิ้ว ประมาณสามนิ้วถึงสี่นิ้วพี่น้องเสียบลงเนาะครับเนาะเสียบลงดินเนี่ยเสียบจะ แล้วแต่ผู้มักจะเสียบเฉียงแบบนี้ก็ได้หรือว่าเสียบตรงๆก็ได้พี่น้องนี่แบบนี้ อ่าโอเคเลยพอเลยถ้าเอาเสียบลึกเกิน หากบ่เดินเด้อพี่น้องถ้าเอาเสียบลึกเกินนี่ถ้าเอาเสียบสมมติอันนี้ออกมาก่อนเนาะ ถ้าเอาเสียบซ้ำนี่นี่ ลึกซ้ำนี่นี่หากมันบ่เดินมันเดินยากพี่น้องเวลาฝนตกมาดินมันแกบมันแน่น อ่าพอมันแน่นแล้ว เฮ็ดจังได หากมันเดินยากพี่น้องหากมันเดินยากเนาะครับเนาะอย่าไปเสียบลึกเกิน นี่คือเทคนิคในการปลูกมันพี่น้อง ในการปลูกมันปีหกห้านะครับเนาะเฮ็ดจังไดให้หัวมันหัวใหญ่ เฮ็ดจังไดให้หัวมันลำใหญ่ลำยาว หัวมันใหญ่ยาวพี่น้องนี่ล่ะเคล็ดลับ นี่เบิ่งกระสอบปุ๋ยพ่อใหญ่กานต์นี่ลำมันท่อนพันธุ์พ่อใหญ่กานต์พ่อใหญ่กานต์ใส่กระสอบปุ๋ยเบิดไป เบิ่งทีละเด้อันนี้แซ่มาแล้วพี่น้องนี่เห็นบ่ แซ่มาแล้วมันจะออก ซ้ำกันเบิดเลยนี่พี่น้องมันจะออกซ้ำกันเบิดเลยนี่เห็นบ่ ปะลิปะเลาะเบิดเนาะครับเนาะ นี่ครับนี่เห็นบ่ ปะลิปะเลาะเบิดเลยนี่เห็นบ่ มันจะออกเบิดเลยนี่นี่นี่เห็นบ่ จะออกเบิดเลยพี่น้องซ้ำนี่ล่ะพอปลูกเลยแต่ให้ระมัดระวัง เนาะครับเนาะมันจะบ่คือลำสดเท่าใดเด้ลำสดก็คือเป็นแบบนี้พี่น้องนี่ ลำสดก็คืออันนี้อันนี้ก็ยังสามมือนะพอในการแซ่สามมือล่ะ ก็ยังแตกละพี่น้องแตกคือกันนะครับเนาะถ้าสามมือไปก็แตกเบิดละพี่น้อง แต่ว่า กระสอบแบบนี้กระสอบใสๆก็อันนี้ข้างในของกระสอบปุ๋ยเคมีครับนี่เอามาใส่ อ่ากระสอบใสๆแบบนี้มันจะหอดอบอ้าวสามมือนี่เอามาฝ่าเอามาปลูกเลยแบบนี้ สามมือเอามาปลูกเลยนะครับเนาะถ้าเป็นกระสอบปุ๋ยแบบนี้ ห้ามืออย่าให้เกินห้ามือพี่น้องฝ่าเอามาปลูก ถ้าเกินห้ามือไปมันออกยาวเกิน อ่านี่คือเทคนิคพี่น้อง อ่านี่พยาการสามสามสี่มือพยาการเอามาลงปลูกเลยพี่น้อง อ่าเอามาลงปลูกเลยนี่เมื่อวานพยาการปลูกไปแล้วแล้วนี่พื้นที่ทั้งเบิดนี่พยาการบอกสกอนเด้อเกือบหกไร่เด้พี่น้องนี่ เกือบหกไร่ ปีนี้ปีสุปีที่ผ่านมาพยาการจ้างเบิดสุปีจ้างคนมาปลูกเจ็ดแปดคนพอละ แต่ปีนี้พยาการจะบ่ให้ไผมาปลูกน้ำพยาการจะปลูกผู้เดียวพี่น้อง อ่าเพราะพยาการ อ่า บางคน บ่ได้ว่าไผเนาะครับเนาะแต่ว่าบางคนบางบางเจ้าเพิ่นก็เฝ้าปลูกให้มันแล้วแล้วแล้วเร็วๆนั่นนะ อ่าบางคนก็เสียบเอาปลายมันลงพี่น้องเอาปลายมันลงนะเสียบที่เสียบห่างบ่ได้เว้นระยะไว้เฮา ยอดที่มันแตกๆนี่หักออกบัดนี่ยอดที่มันแตกๆนี่หักมูลก็มีพี่น้อง อ่าเพราะฉะนั้น พยาการจะพิธีปีนี้เข้าปีหกห้าปีหกหกพยาการจะพิถีพิถันในการปลูกเพราะว่ามันราคาแพงพี่น้อง อ่าปีนี้สามบาทปลายสี่บาทปลายแล้วพี่น้อง กิโลละสามบาท สิบตังค์แล้วพี่น้องตอนนี้ลงแป้งเนาะครับเนาะ อ่าลงแป้ง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพยาการปีนี้พยาการพิถีพิถันในการปลูกเน้นในการปลูกหนึ่งลองมั่นระยะห่างระยะห่างลองในประมาณเมตรหนึ่งนี่พี่น้อง แล้วมันห่างนี่เมตรหนึ่งนี่พี่น้องนี่พยาการเอาเฮ็ดไว้เมตรหนึ่งเนาะครับเนาะระยะห่างของคู่เมตรหนึ่ง แล้วระยะห่างของท่อนพันธุ์ลำมัน ที่พยาการปลูกเบิ่งทีละเนี่ย จากต้นนี้ มาหาต้นนี้แล้วจะไปหาต้นหั่น ไปหาต้นหั่นประมาณแปดสิบถึงเก้าสิบเส้นพี่น้องพยาการปลูก อ่าพยาการปลูกแปดสิบถึงเก้าสิบเส้น อันนี้คือเทคนิคเลยพี่น้องอันนี้พันธุ์ระยองเด้อพันธุ์อีแดงก้านแดง อ่าถ้าเฮาปลูกถ้ามันบ่ตายเฮาบำรุงปุ๋ยดีๆถ้ามันติดเบิดทุกต้นถ้ามันงามๆโอ้ยหัวใหญ่เด้พี่น้องห่างนั่น อ่าบ่แม่นว่ามันจะเปลืองที่เปลืองทางบ่แม่นเด้พี่น้องแห่งปลูกที่แห่งบ่ได้หัวพี่น้องเฮ้ย อ่าเพราะฉะนั้นเวลาปลูกก็ให้พิถีพิถันในการปลูกอันนี้แหละครับเทคนิคในการปลูกมันปีหกห้าปีหกหกนี่พี่น้อง เออเฮ็ดดีๆเด้อพี่น้องราคามันเป็นราคาแล้วเนาะครับเนาะ ราคามันเป็นราคาแล้วอ่าเฮ็ดมันดีๆอ่าอันนี้ อีกเทคนิคนึงพี่น้องในการเตรียมดินเนาะครับเนาะ พ่อใหญ่กานต์ตากดินไว้เดือนหนึ่งเด้เนี่ย พ่อใหญ่กานต์เอามันออกแล้วตากดินไว้เลยเดือนหนึ่ง อ่าแต่ว่าพ่อใหญ่กานต์ไถกบซะก่อนไถกบไว้เดือนหนึ่ง จากหันมาสองมือก่อนสามมือก่อนนี่พ่อใหญ่กานต์มาไถกบใหม่พี่น้องมาไถกบใหม่เพราะหญ้ามันขึ้นเบิดแล้ว ไถกบเสร็จแล้วมาอีกมือหนึ่งพ่อใหญ่กานต์ยกล่องเลย บ่แมนมาอีกสองมือนี่อีกสองมือเพราะว่าไถกบแล้วพ่อใหญ่กานต์หว่านปุ๋ยพี่น้อง หว่านปุ๋ยพ่อใหญ่กานต์ก็หว่านปุ๋ยเอ่ออินทรีย์ขี้ไก่อัดเม็ดพี่น้อง แต่ว่าพ่อใหญ่กานต์ทุ่มเทแน่อินทรีย์ขี้ไก่อัดเม็ดพ่อใหญ่กานต์หว่านไร่หนึ่งสี่สอบพี่น้องตกไร่หนึ่งสี่กระสอบ พ่อใหญ่กานต์หว่านเนี่ย เพราะว่าหยังเพราะว่าพ่อใหญ่กานต์ปีหน้าถ้าพ่อใหญ่กานต์เฮ็ดปลูกมันต่อสภาพดินจะสมบูรณ์มากๆเลย เฮาบ่ต้องได้เปลืองปุ๋ยเลยพี่น้องสู้ปีพ่อใหญ่กานต์บ่ได้ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ขี้ไก่อัดเม็ดพ่อใหญ่กานต์ใส่ขี้ไก่แกบหรือว่า อ่าปุ๋ยส่วนมากก็จะเป็นปุ๋ยเคมีเนาะพี่น้องเนาะส่วนมากก็จะเป็นปุ๋ยเคมี อ่าพี่น้องเฮาส่วนมากก็เป็นเป็นปุ๋ยเคมีเบิดหั่นล่ะ แต่ว่าพ่อใหญ่กานต์ปลูก ปีนี้พ่อใหญ่กานต์หว่านขี้ไก่อัดเม็ดไร่หนึ่งสี่กระสอบพี่น้อง มักดิน มักดินแล้วไถกบเลยแล้วก็ยกล่องพี่น้อง อ่า มักดินยกล่อง ถึงจะมา จัดการ อย่างอื่นต่อได้พี่น้อง เพราะฉะนั้นนี่พ่อใหญ่กานต์นำความหูมาเผยแพร่ อ่าที่ไผเฮ็ดมาประสบความสำเร็จก็ถือว่าโอกาสดีเนาะครับเนาะ อ่าก็ถือว่า โอกาสดีมาฟังคอมเมนต์กันพี่น้องมาเบิ่งคอมเมนต์กันว่าไผเฮ็ดแล้วประสบความสำเร็จเป็นจังได <coughs> ขอโทษนะครับ ที่พ่อใหญ่กานต์บอกว่า พ่อใหญ่กานต์มักขี้ไก่อัดเม็ดเพราะเพราะอย่างเพราะพ่อใหญ่กานต์ย่ามพี่น้องย่ามก็คือตอนพ่อใหญ่กานต์ปลูกมันให้หน้าเห็นบ่ไปเบิ่งคลิปย้อนย้อนหลังเก่าๆพ่อใหญ่กานต์ได้เด้อ พ่อใหญ่กานต์ปลูกมันให้หน้า พ่อใหญ่กานต์มักขี้ไก่อัดเม็ดบวกกับปุ๋ยสิบห้า สิบห้ากระสอบหนึ่งขี้ไก่อัดเม็ดสองกระสอบพี่น้องทั้งเบิดสี่ไร่ วันแค่นั้น เอ้ยหัวมันเสมอกันเบิดพี่น้องหัวใหญ่หัวสำนองสำขาสำแขนพี่เบิดพี่น้อง โอ้ยได้การได้พี่น้องได้การ ขี้ไก่อัดเม็ดแล้วไปเบิ่งตอนนี้เข้าเฮางามพี่น้อง อ่าปุ๋ยมันตกข้างอยู่พี่น้องมันปรับสภาพดินให้เฮาเข้าพยการวานข้าวเจ้าดอเอาเอานาเอามันให้หน้าออกแล้ววานข้าวเจ้าดออุ้ยเขียวปืนหนาตึบพี่น้องเข้างามงามกว่าปีกาย งามกว่าปีก่อนๆปีที่ผ่านมางามสุปีเลยปีนี้ โอ้ยได้การพี่น้องถ้ามันมีน้ำมีท่าสมบูรณ์นี่เดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์จะแวะไปถ่ายเบิ่งให้ลงคลิปให้เบิ่งเด้อครับเด้อ อ่างามอีหลีพี่น้องปีนี้เข้า เพราะว่าอย่างเพราะว่าพ่อใหญ่กานต์ยังบ่ทันได้หว่านปุ๋ยเด้เพราะว่าขี้ไก่อัดเม็ดมันตกค้างไว้ในดินพี่น้องอีหยังมันปรับสภาพดินไว้ให้เฮาโอ้ยเห็นบ่ เออแค่ใส่แค่สองกระสอบเด้พี่น้องต่อไร่อะ มันยังงามถึงปานนี้อันนี้พ่อใหญ่กานต์ใส่มันพี่น้องสี่กระสอบต่อไร่เดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์จะมาถ่ายให้เบิ่งตอนมันใหญ่แล้วเนาะครับเนาะ อ่าแล้ววิธีต่อไปล่ะพี่น้องเทคนิคต่อไปในเมื่อพ่อใหญ่กานต์หว่านขี้ไก่อัดเม็ดหมักไว้เรียบร้อย ปัญหาอีกอย่างหนึ่งของเกษตรกรชาวไร่มันเฮาพี่น้องที่เฮาบ่ฮู้เลย อย่างที่สองนี่ให้ระมัดระวังส่วนมากคนสิเฮ็ดนำกันไปกันหลาย มันหลงผิดเด้อพี่น้อง อย่าเข้าใจผิดเด้ออย่าหลงผิดเด้อพี่น้อง สมมุติว่ามันเฮาปลูกแล้วนี่พี่น้อง อ่ามันเฮาปลูกแล้วนี่เห็นบ่ มันเฮาปลูกแล้วมันแตกตาแบบนี้แล้วนี่ เออมันแตกตาแบบนี้ล่ะ ที่พ่อใหญ่กานต์จะมาแจ้งเตือนเรื่องอีหยังก็คือเรื่องยาคุมหญ้าพี่น้อง ยาคุมหญ้าตราบใดที่เฮาลงมันแบบนี้พี่น้อง นี่เฮาปลูกมันไปแล้วเด้เฮาปลูกมันไปแล้วมันจะแตกตาหรือบ่แตกกะสร้างพี่น้องถ้าแต่ว่าเฮาปลูกไปแล้วแล้วเฮามาพ่นยาคุมหญ้าทีหลังพี่น้องมันได้ผลบ่ได้ผลเด้ แต่ว่าผลเสียมันหลายพี่น้อง อ่าบางคนก็ถามว่าเอ๊ะเฮาก็ใส่ปุ๋ยอยู่ เฮาก็ใส่ปุ๋ยอยู่ อีหยัง คือหัวมันใหญ่มายาวแบบเขาคือหัวบ่งามแบบเขา มันคือใหญ่ซ่ามันคือ โตซ่า นี่ครับปัญหาของมันพี่น้อง สาเหตุเพราะหยังเพราะว่านี่ละเฮาพ่นยาคุมหญ้านี่ละพี่น้อง เฮาพ่นยาคุมหญ้าทับมัน มันเฮ็ดให้มันเฮาลั่งเด้พี่น้อง มันเฮาเนี่ยมันจะลั่งมันใหญ่บ่ใหญ่แต่มันใหญ่ซ่ามันลั่งเด้หากมันก็จะโตซ่าหากมันจะออกซ่า อ่าหากมันก็จะออกซ่าพี่น้องเพราะฉะนั้นให้ระมัดระวัง ให้ระมัดระวังพ่อใหญ่กานต์นี่ตอนนี้พ่อใหญ่กานต์ เอ่อเมื่อวานยกล่องยกล่องแล้วพ่อใหญ่กานต์คุมหญ้าเลยเด้พ่นยาคุมหญ้าซะก่อน พ่นยาคุมหญ้าแล้วพ่อใหญ่กานต์ถึงจะมาปลูกเด้พี่น้องพ่อใหญ่กานต์จะบ่ให้โดนสารเคมีเลย มันพ่อใหญ่กานต์เนี่ยจะบ่ให้สารลงโดนโดนสารเคมีเลย ยิ่งมันพ่อใหญ่กานต์แตกใบแบบนี้พ่อใหญ่กานต์จะบ่ให้โดนสารเคมีเลยพี่น้องหนึ่งโดนยาคุมหญ้าสองโดนยาฆ่าหญ้ายาดูดซึมยาฆ่าหญ้าเบาเผาไหม้ก็สร้าง มันลั่งพี่น้อง มันมีผลกับสภาพต้นมันเบิดพี่น้อง ก็ซ้ำเฮานี่ล่ะพี่น้องซ้ำคนเฮานี่ล่ะเนาะครับเนาะ อ่าโดนมีดบาดแน่โดนหนามตำแน่จังซี่มันก็เจ็บก็ปวดพี่น้องกว่ามันสิหายมันก็ มันก็ซ่าไปหั่นพี่น้องมันก็ลั่งไปหั่นล่ะมันก็ได้เนาะครับเนาะอันนี้คือให้ระมัดระวังเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นว่าเฮาก็ปลูกทุกปีทุกปีหัวคือบ่ใหญ่ซ้ำเขาอ่าที่เขาเฮ็ดเป็นอาชีพนี่เขาจะมีเทคนิคของเขาแบบนี้ที่เขาสิบ่เว้าให้ให้เฮาฟังเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้พ่อใหญ่กานต์นำความรู้มาเผยแพร่เพราะเพราะว่าพ่อใหญ่กานต์เฮ็ดแล้ว ที่ผ่านมาเนี่ยมันเคยเฮ็ดเบิดแล้วพี่น้อง อ่า ปลูกแล้วก็พ่น ออกใบแล้วก็พ่นก็มี ยาคุมหญ้า มันลัง มันเป็นเพียวันหน้านั่น อ่า ยิ่งอีเหลืองนี่ ยิ่งก้านเหลืองอีเหลืองนี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เพียมันมักเลยแท้ๆ อ่า เพราะว่าหยัง เพราะว่าเขาพ่นยาคุมหญ้าซะก่อนเนี่ย เออ มันโดนใบโดนหยังใบมันบ่สมบูรณ์เด้อพี่น้อง ฮากก็บ่สมบูรณ์แล้วบัดนี้ ฮากมันก็ลั่งอยู่หั่น เพราะฉะนั้นวิธีการนี่ก็คือ เฮ็ดแบบพ่อใหญ่กานต์ว่าดิ แต่ว่าในเมื่อเฮาพ่นยาคุมหญ้าก่อนเรียบร้อยเฮาค่อยไปปลูก พอไปปลูกแล้ว เฮาให้เวลาเฮาย่ามปลูกเฮาก็ให้ระมัดระวังเพราะเฮาพ่นสารเคมี ให้ใส่ถุงมือถุงมือให้ใส่ถุงเท้าเนาะครับเนาะแบบพ่อใหญ่กานต์ใส่รองเท้าบูทเห็นบ่เลย อ่ารองเท้ากันสารเคมีพี่น้อง อ่ารองเท้าลงน้ำนี่ละ ให้ป้องกันพี่น้อง ป้องกันเจ้าของน้ำเพราะว่ามันบ่แม่นสิ่งดีเด้พี่น้อง อ่าสารเคมีเข้าร่างกายมันบ่แม่นสิ่งดี เออก็หานะ พ่นเฮ็ดหยังเรียบร้อยก็ไปหาต้นลางจืดเด้อพี่น้องสมุนไพรไทยต้นลางจืดมาต้มมาหยังมันขับสารพิษออกจากร่างกายพี่น้อง ถ้าบ่เอาไปถ้าถ้าบ่มีก็สั่งทางร้านค้าสมุนไพรรางจืดที่เป็นเป็นเม็ดก็ได้เอามาเอามากินพี่น้อง มันขับสารพิษออกจากร่างกายเฮาดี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 พี่น้องพยาการกินอยู่เฮ็ดอยู่ อ่าดีอยู่พี่น้องอีหลี ถ้าไปตรวจเลือดเจอปุ๊บเลยสารเคมีในร่างกายสารพิษในร่างกายพี่น้องสารตกค้างในร่างกาย อ่าอีหลีพี่น้อง อ่าอันนี้พยาการนำเนื้อหาสาระดีๆมาบอกเด้อพี่น้องเด้อถ้าใครมีประสบการณ์จังใดก็มาคอมเมนต์มาบอกกันพี่น้องนะครับนะอันไหนที่พยาการเฮ็ดแล้วมันบ่ดีพยาการก็บอกว่ามันบ่ดี อย่าไปเฮ็ด อันไหนที่ว่ามันดีเนี่ยแบบนี้พยาการว่ามันดีพอปีกายพยาการเฮ็ดแบบนี้มันดีมันหัวใหญ่อีหลีขนาดบ่ได้ใส่ปุ๋ยยังหัวใหญ่เอา อ่าเพราะว่ามันพยาการบ่โดนสารเคมีพี่น้อง บ่โดนสารเคมีและยังบ่พอ อ่าปุ๋ยที่พยาการใส่ขี้ไก่อัดเม็ดมันตกค้างเขาบ่ต้องใส่ปุ๋ยบ่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยก็ได้ อ่าแต่ว่ามันก็จะหัวบ่คือเสมอกันแค่นั้นเนาะครับเนาะมองงามๆมองมองหัวใหญ่ก็ใหญ่หั่นล่ะพี่น้อง อ่าแต่ทางที่ดีก็ต้องใส่ปุ๋ยหั่นล่ะพี่น้องเฮาปลูกหยังเฮาต้องใส่ใจใส่ปุ๋ย เนาะครับเนาะพ่นฮอร์โมนก็ได้ อันนี้พอจะกันก็จะให้ฮอร์โมนทางใบไปนํพี่น้องนี่ อ่าอันไหนที่มันดีๆเนาะครับเนาะ พ่นฮอร์โมนทางใบไปนํพยาการมีสูตรอยู่น้ำมักขี้หมูนี่ละพี่น้องไม่ต้องไปซื้อไปหาพูนฟาร์มหมูเยอะแยะเลยเนาะครับเนาะเอามาผสมน้ำยี่สิบลิตรมาพ่นพี่น้อง อ่าเจ็ดมือมาพ่นเทียเจ็ดมือมาพ่นเทียแค่นั้นแหละ อ่ารับรองมั่นท่านนี่หัวใหญ่หัวยาวแน่นอนพี่น้องเอ้ย อ่าคลิปนี้พยาการนำมาฝากไว้ครับผม อ่าเคล็ดลับในการปลูกมันปีหกห้าทับหกหก เฮ็ดจังใดให้มันหัวใหญ่หัวสีใหญ่สียาว อ่ามันได้ผลเป็นรูปธรรมและอีกอย่างหนึ่งพี่น้อง สภาพดินเฮานี่ปีต่อๆไปมันก็จะดีเนาะครับเนาะอ่า ปีต่อๆไปมันก็จะดีบ่ต้องพึ่งพาสารเคมีหลายบ่ต้องพึ่งพา ปุ๋ยเคมีหลายพี่น้องเนาะครับเนาะประหยัดต้นทุนหัวใหญ่หัวยาวแน่นอนพี่น้องเอาพยาการฝากไว้ซ้ำนี้ครับผมไปก่อนละสวัสดีครับ